สบายดีพี่น้องมาสุขุสุขคนเด้อจ้าวันนี้ก็พบกับสนางพาแซ่บวันนี้สนางจะไปธาตุโพนกับ
ไปรู้จักจับ
โมโม นี่
สบายดีพี่น้อง
หลายคนไม่ได้ไปแต่ก็ทำมาสิก สบายดีพี่น้องเด้อลูก
สบายดีนะแม่น้องมิว
อายเพิ่นยังอาย <laughs> เห็นหมูหลายคนหลาย สนางก็ขี่รถไปนำโมมันได้มาอุ้มมันได้ไปอ่ะน้องมิวน้องมาลูก เอ๊ไปนำรถโมนี่แหละ
ครับสบายดีพี่น้องกองปลายเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้กะสาวนางพาแซ่บเพิ่นกะพาไปเที่ยวธาตุโพนเด้อมื้อนี้เด้อ
พาไป
ก็ขี่รถน้ำเพิ่นน่ะแหละไปกัน
เอา
สนางก็ได้มาแวะวัดบ้านดงน้อยวัดป่าบ้านดงน้อยก่อนเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้พากันไปธาตุโพน มาน้ำหมู่เพิ่นพามาแวะ วัดดงน้อยได้พากันย่างเลาะป่าแหละพี่น้องเอ้ย เลาะท่านี้ก็เย็นๆเนาะ
เอามาเที่ยวถ่ายคลิปเลย
นี่มากับหัวหน้าเพิ่น <laughs> เนี่ยแล้ว
สบายดีนะแม่เด็กคืองูหลามอ่ะ
เออ พากันย่างเลาะป่า
อ้าวงูมันเป็นเหลืองๆอ่อนๆนะเน่
เออ แบบงูเพิ่นเลี้ยงเพิ่นขังหั่นนะ
แม่มึงจะกอดงูอยู่นะ
เมื่อยย่างอ่ะ
กูก็ตื่นค้นนก
ตื่นคนนกไก่ต๊อก คนไก่ต๊อก คนไก่ต๊อก
สนางก็พาให้พาพี่น้องเลาะ วัดป่าดงน้อยพระกันอยู่ในเพิ่นเด้อพี่น้อง ลิงแจ๊กแจ๊ก ลิงแจ๊กแจ๊ก
ลิงเจ๊กเจ๊ก
เพิ่นเลือกกินขนมผมพี่น้อง
อุ๊กอุ๊กอุ๊ก
เพิ่นกินบ่เป็น
มีแต่เลือกกินเนาะแม่เนาะเอามาขออีกเด้อ ไปคุณลูกนะ
อันในถั่วดินให้เพิ่นกินพี่น้อง ขนมป๊อปคอร์นเพิ่นบ่กิน
เอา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  คนที่ไป
หลังจากเราออกแต่วัดป่าแล้วเราก็มาวัดพระธาตุโพนเลยเด้อพี่น้อง สนางก็มาฮอดธาตุโพนเลยเด้อพี่น้อง
5,000คือกัน
ซื้อน้ำไปอะนะ สงพระเด้อพี่น้อง สนางก็ซื้อน้ำไปสง พระ เพิ่นเอาพระออกมาให้สงแล้วพี่น้อง ในเฮาเข้ามาในวัดเลยเด้อพี่น้อง เป็นวันขันวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วคนหลาย มันเป็นวันนั้นราชการแล้วคนก็บ่หลายปานใด เพิ่นก็มาขอบะขอโชคขอลาภกันหลายๆเลยพี่น้อง แล้วสนางสิถ่ายรีวิวให้เบิ่งทาง ธาตุโพนเทิงเท่านั้นเฮาก็สิมาไต่ธูปขอพรนำเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ลูบมาโชคพี่น้อง
โอ้ดังอยู่เลย ไปดีๆ จับลูกจับ ตั้มตั้มอย่าดื้อลูก
เพิ่นก็ส่งพระ ทองคำเด้อพี่น้องเพิ่นเอาออกมาให้ส่ง น้องใหม่กับน้องมิวก็เข้าส่งพระพี่น้อง
ไว้ ไว้
นี่ทางที่เนี่ยไปถึงทางที่เนี่ย สนางก็จะรีวิวรอบๆพระธาตุโพนให้เบิ่งเด้อพี่น้อง สนางไหวแล้วสนางก็เกียมกลับเลยพี่น้อง วันนี้ก็จะเป็นของใหญ่เลยพี่น้อง เอ้าบ่เห็นหมูวันนี้เราพานำการหมูไปปามหมดเลย
ก็คือว่าเห็นรถอยู่ได้แม่ มันจะเกลือปลาเด้
นี่ก็เป็นตลาดนัดบ้านนอกเลยพี่น้อง คนเจ้าซื้อหลายๆ หลังจากสนางออกจากธาตุโพนสนางก็มาดินซุยเลยพี่น้องน้ำซุย เสียงลมก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า
ไป
ไอ้ตั้นลงไว้ตั้นนี่น้ำซุยนี่ น้ำลงอะไรเนี่ย มีร้านขายเครื่อง รถท่องเที่ยวก็มีนะ คนนักท่องเที่ยว
เกี่ยวเขาก็มา
ไปทางใด เออกำลังสั่งใหม่ก็มีเนาะ น้ำลงเลยเนาะ
ช่วงที่ใกล้ เราเรียนหลาย
มาดูเกี่ยวนะ
แบบดิน
ธรรมชาติก็งามๆ ทางเทิงประเทศจะเป็นตุไผตุมันแต่สาวนางพากันลงไปนั่งอยู่ลมเพื่อพี่น้อง
ไปกันละ
เราก็พากันกลับของเมื่อยเด้อพี่น้อง ขอน้าแซงเพิ่นก็เกี่ยวมาแล้วเนาะอันนี้ ใส่จักอันนั้นรถเกี่ยวที่อันนี้เป็นคนเนาะ
ไปแล้ว
เออ เขียวงามๆ หลังจากเขาออกแต่ซุยแล้วก็เพิ่นพามาทางลัดมีแต่ป่าอ้อยสวนอ้อยพี่น้องเลย หลายๆ
สบาย
อ้อยก็ยังบ่ทันใหญ่พี่น้องเลย โอ้โหโอ้โอ้ยหนทางอะ หลังจากเฮามาแต่ธาตุโพนแล้วก็ซุย สนางก็มาฮอดเฮือนเลย สนางก็สิขอลาคลิปไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บไปเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย